สิ่งที่เปเปอร์จะบอกในคลิปนี้นะครับคือ statement นะครับบางคนใช้ statement ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า statement เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะดูในเงินที่เหลือใน statement นะครับดูยังไงเขาจะดูย้อนหลัง 3 เดือนครับสวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ Financial Variety นะครับสาระดีๆเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสินเชื่อที่เป็นประเภทเงินด่วนครับแล้วก็ไม่เช็คบูโรด้วยนะครับแบรนด์นี้นะครับเป็นเงินด่วนให้ยืม 5,000 บาทนะครับผมถ้าใครมีแล้วเนี่ยจะได้ใบอย่างนี้มาครับผมซึ่งจากประสบการณ์ของเปเปอร์นะครับจริงๆแล้วตัวนี้เป๊ปถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ยากนะไม่ยากแต่ก็ไม่ได้บอกอีกแหละว่าทุกคนจะผ่านได้เพราะมันจะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆมาฟังกันวันนี้แบบอัปเดตในปี 2566 นี้ครับผม และแล้วพระเอกของวันนี้นะครับก็คือสินเชื่อเมืองไทยแคปิตอลครับผมเราเรียกภาษาปากกันนะครับเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับเวลาเราไปติดต่อกับเมืองไทยแคปิตอลเราบอกว่าเรามากู้สินเชื่อ 5,000 บาทครับผมซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยใครเป็นลูกค้าเก่าที่รักษาประวัตินะก็จะได้เพิ่มอีกฮะเป็น 8,000 เป็น 10,000 บาทนะครับรอบแรกที่เปเปอร์เคยทำคลิปไปนะฮะว่าสมัครให้ดูแล้วนะฮะได้ 5,000 บาทปุ๊บพอเป็นลูกค้าไประยะหนึ่งตอนนี้ได้เพิ่มเป็น 8,000 บาทแล้วครับผมผ่อนสบายดอกเบี้ยก็น้อยด้วยครับอีกทั้งนะครับลูกค้าเก่าที่ประวัติดีนะครับซึ่งมีสินเชื่อเงินด่วนตัวนี้ไปแล้วนะครับยังมีโอกาสได้รับ SMS นะรับเชิญได้รับสิทธิ์กู้สินเชื่ออีกหนึ่งตัวครับซึ่งสินเชื่อตัวนั้นเขาเรียกว่าสินเชื่อใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ตามนะครับซึ่งจริงๆแล้วบางสาขาเขาเป็นทองก็ได้นะครับผมแต่วันนี้เราจะกลับมาพูดถึงสินเชื่อตัวนี้ครับ สินเชื่อเงินด่วน 5,000 บาทครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าสินเชื่อตัวนี้นะไม่มีแล้วหรืออะไรก็ตามนะครับณวันนี้นะครับผมยังยืนยันนะครับว่าสินเชื่อ 5,000 บาทนี้เมืองไทยแคปิตอลเขายังเปิดให้บริการอยู่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับเขามีให้กู้เฉพาะบางสาขาเท่านั้นครับผมก็ถามไปเพราะอะไรนะครับเพราะแต่ก่อนเขามีเพียบเลยเกือบทุกสาขานะครับแต่ว่าหลายสาขาเนี่ยเขาโดนหนี้เสียเยอะนะครับหนี้เสียจากคนที่เขากู้ไปแล้วไม่คืนไม่ใช้อย่างนี้นะฮะการบริหารของแต่ละสาขาก็จะไม่เหมือนกันแต่สาขาที่อยู่ใกล้บ้านผมตอนนี้เขายังมีอยู่ครับผมฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าเขาจะมีให้กู้เฉพาะบางสาขาเท่านั้นนะครับซึ่งจะให้ดีนะฮะเราอาจจะเช็คนะครับโทรไปเช็คที่เมืองไทยว่าเฮ้ยมันมีสาขาไหนบ้างที่อยู่ใกล้เราใช่ไหมครับพออยู่ใกล้เราเราโทรไปก่อนเลยตอนนี้ยังรับสินเชื่อ 5,000 บาทอยู่ไหมยังมีอยู่ไหมนะครับเราจะได้ไม่ไปเสียเที่ยวครับผมซึ่งข้อดีของสินเชื่อ 5,000 บาทตัวนี้นะครับผมก็คือ1นะฮะกู้ง่าย นะฮะ2นะครับเขาไม่เช็คบูโรนะครับไม่เช็คบูโรนะเพราะจริงๆตอนที่ผมสมัครตัวนี้ผมก็มีชะงักติดหลังอยู่เหมือนกันครับผมนะฮะแต่ก็ยังได้มานะครับนี่เลย แล้วก็3นะครับเขาสมัครได้ทุกอาชีพครับผมอย่างผมฮะปัจจุบันเป็นอาชีพอิสระก็ยังกู้ได้นะครับก็คิดดูสิก็ยังได้มาจริงๆนะแต่อย่าลืมนะมันต้องมีเงื่อนไขนะมาฟังในคลิปนี้กันดูนะครับผมโดยเกณฑ์เบื้องต้นนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเป็นคนไทยนะฮะแน่นอนเราต้องเป็นคนไทยอายุมากกว่า 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับแล้วก็กู้ได้ทุกอาชีพนะครับแต่ขอให้เราเป็นคนที่มีอาชีพนะครับผมโดยที่ถัดมานะครับกู้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะได้ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับขึ้นอยู่กับเอกสารชุดที่เราจะเตรียมไปสมัครกับเขาครับผมแล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสาขานั้นๆด้วยครับโดยที่เราสามารถผ่อนได้ 10 ถึง 24 เดือนเลยครับดอกเบี้ยมันไม่แรงของผมใช้กู้ 10 งวดนะฮะเลือกแบบ 10 งวดเอานะครับ แล้วก็ถ้าอนุมัติเนี่ยรับเงินทันทีเลยครับผมระวังนะฮะพวกมิจฉาชีพทางไลน์นะฮะหรือว่าจะทาง Facebook อะไรก็ตามนะที่บอกสมัครเมืองไทยแคปิตอลได้นะครับแล้วก็หลอกโอนโน่นโอนนี่ไม่มีโอนก่อนนะครับผมแนะนำให้ไปสมัครที่สาขารับเงินก็รับเงินจากเจ้าหน้าที่สดๆเลยครับเต็มที่ก็มีค่าอากรนิดเดียวครับผมมากันไวๆเลยครับเข้าเรื่องแล้วเอกสารเขาใช้อะไรบ้างนะครับตอนนี้กลุ่มเอกสารเขาจะใช้1ครับบัตรประชาชนของเราแน่นอนนะครับ2ครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับหรือใครเอาตัวจริงไปก็ได้นะครับผม3นะครับ statement ย้อนหลังนะครับ3เดือนนะครับผมซึ่งบางคนใครมีสลิปเงินเดือนเอาไปด้วยนะครับหรือจะเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับก็เอาไปด้วยได้ครับผม4นะครับถ้าเป็นพนักงานประจำเอาบัตรพนักงานไปด้วยครับโอ้โหอันนี้ฟินเลยครับผมซึ่งตัวนี้เขาอาจจะใช้ในบางกรณีนะครับ5นะครับบิลค่าไฟฟ้ายิ่งถ้าเป็นชื่อเรานะฮะทะเบียนบ้านเป็นชื่อเราอีกนะฮะตรงฮะเอาไปได้เลยครับผมซึ่งอาจจะใช้ในบางกรณีเช่นกันครับแต่ถัดมานะสิ่งที่เปปเปอร์จะบอกในคลิปนี้นะครับคือ statement นะครับบางคนใช้ statement ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า statement เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะดูในเงินที่เหลือใน statement นะครับดูยังไงเขาจะดูย้อนหลัง 3 เดือนครับโดยที่ 3 เดือนนี้นะฮะขอให้ช่วงปลายเดือนต้นเดือนเนี่ยมีเงินไม่น้อยกว่า500 บาทแต่ถ้าเปปเปอร์จะให้แนะนำให้มีเงินคาบัญชีไว้ไม่น้อยกว่า500 บาทถึง 1,000 บาทครับผม3วันสุดท้ายของแต่ละเดือนนะครับก็คือวันที่ผมตีไปประมาณวันที่ 28 29 30 หรือว่า 29 30 31 นะครับแล้วก็รวมวันที่ 1 ของเดือนถัดไปด้วยนะครับเราก็ปั้น statement ตรงนี้หน่อยก่อนที่เราจะเตรียมพร้อมไปในการกู้สินเชื่อ 5,000 บาทตัวนี้ครับขอให้ไม่ต่ำกว่า 500 บาทนะสัก 3 เดือนนะครับผมโอกาสที่เราจะได้รับอนุมัติก็จะมีสูงเลยครับซึ่งบางคนอาจจะไม่ถึง 500 ก็เป็นไปได้นะครับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นไปได้จริงๆครับงั้นบางสาขาครับอย่างที่เปปเปอร์บอกไปว่า ขึ้นกับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เขานะครับเขามีช่วยครับเจ้าหน้าที่บางคนเขาก็ยืดหยุ่นนะครับดึงเดือนที่ 4 ย้อนกลับมาช่วยตบดูนะฮะอันนี้มาคำนวณก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะขาดไปนิดนึงก็รอให้ครบรอบเดือนแล้วกู้เดือนหน้าก็มีฮะเขาจะแนะนำหรือว่าจาก 5,000 บาทอาจจะกู้ลดลงมาเหลือ 3,000 หรือเท่าไหร่ก็ว่ากันนะครับถ้าเราติดปัญหาตรงไหนเราแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตรงๆเลยนะครับถ้าสาขานั้นเขาเปิดรับสินเชื่อ 5,000 บาทตัวนี้อยู่นะมาตบท้ายกันนะครับว่าแล้วเมืองไทยแคปิตอลเขานะครับจริงๆเขาไม่ได้มีสินเชื่อ 5,000 บาทอย่างเดียวนะเขามีสินเชื่อหลายประเภทเลยนะครับเขามีทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลคือตัวนี้นะครับมีสินเชื่อเช่าซื้อนะครับซึ่งบางคนเนี่ยไปถอยมอเตอร์ไซค์กับเมืองไทยแคปิตอลออกมาก็มีนะครับผมเขาก็ใจดีให้นะครับแล้วก็สินเชื่อแบบซื้อก่อนผ่อนทีหลังนะครับผมอย่างที่เปเปอร์บอกไปนะครับแต่ส่วนมากตัวเนี้ยเขาจะต้องมีสินเชื่อบุคคล หรือว่าสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ตัวใดสักตัวก่อนนะครับถึงจะได้รับเชิญนะครับถัดมาเขาจะเป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเขาก็มีนะฮะให้บริการนะครับตัวที่ 5 สินเชื่อจำนองเขาก็มีนะครับโดยที่ 6 สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เขาก็มีอีกครับซึ่งใครสนใจสินเชื่อตัวไหนนะครับสามารถสอบถามได้ที่เมืองไทยแคปิตอลนะครับผมโทร 02-483-8888 ครับหรือว่าสาขาเมืองไทยแคปิตอลที่ใกล้บ้านเราครับลองเข้าไปสอบถามได้เลยครับและถ้าหากเรามีโอกาสได้เป็นลูกค้าของเมืองไทยแคปิตอลแล้วนะครับมีสินเชื่อที่เขาอนุมัติมาให้ยังไงเปเปอร์แนะนำให้รักษาเครดิตไว้นะครับแบรนด์นี้นะยืนยัน confirm เลยเขามีแต่ให้ให้ให้นะครับถ้าเรามีสินเชื่อตั้งต้นตัวแรกกับเขาได้นะครับแล้วรักษาเครดิต พอเราสะดุดอะไรเมื่อไหร่เราไปขอเพิ่มเขาได้นะครับมีโอกาสสูงมากๆเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเปเปอร์หวังว่าสินเชื่อเงินด่วน 5,000 บาทจากเมืองไทยแคปิตอลนะครับจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยเสริมสภาพคล่องนะครับให้กับผู้ที่ต้องการโอกาสนี้ได้อย่างจริงจังครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับกับพวกเราทุกวันอังคารพฤหัสและวันเสาร์นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ